สวัสดีตอนบ่ายนะครับ คุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะ พี่เสือก็ นะต้มมาม่ากินนะฮะอยู่ในครัวนะฮะก็ได้ยินเสียงฮือฮาฮือฮา นะฮะดังมาจากตรงห้องน้ำนะฮะก็เลยอยากจะนะเข้าไปดูสักหน่อยสิมันเสียงอะไรทำไมต้องดังขนาดนี้นะฮะคุณผู้ชม โอ้ดังเกินทนนะฮะคุณผู้ชมนะฮะ
นี่นะจะบอกให้นะแม้แต่เวลานอนก็
โอ้ยนึกว่าเสียงอะไร
เดี๋ยวหยิบที่ฉีดด้วย
นึกว่าเจอเห็ด
หยิบที่ฉีด หยิบที่ฉีดกล้องออกมา
มาดู
มาดู
คอยกำลังสีว่าวอย่ามาเด้อเปิดออกมา โอ้อะไร โสวะ โอ้ยเสือโอ้ย
FC FC
โอ้โห
ฟังก่อน
โอ้
คือ
โห
ไม่ได้แกล้งป้าดานะ คือเราไม่รู้ว่ามันมีน้ำหรือไม่มีเราไม่รู้ว่าแต่
โอ้ my god
เสือตาโตเลย
ไม่มีเพราะว่าเราแนะน
การปูกระเบื้องเสร็จแล้วคุณผู้ชมแล้วก็มีการติด
เอ้า แล้ว
โถชักโครกเรียบร้อยแล้ว
มีน้ำอยู่
ว้าว
เพราะว่า
อ้าวอ้าวเร็วเร็วพูดหน่อยสิรู้สึกยังไงรู้สึกยังไง
ดีใจกับห้องน้ำใหม่สวย อลังการ
ตูดอึ่งไหม
ไม่ตูด
นี่แหละตูดอึ่งของแท้ยะ
ฮะ
เอ
โอ้
อ
ตูดเอิง
เออ
ดูพื้นนะสวยมาก
โอ้ย
นี่
กระเบื้องลาย
นี่ป้าเลือก
เองป้าเลือกเอง
อ๋อ ลายกระเบื้องนี่เหรอ
ใครจะจับให้เราจะทดสอบ
ใช่
เราจะทดสอบนั่ง
อ๋อลายกระเบื้องป้าเป็นคนเลือกเอง
เราจะทดสอบนั่งมาย่ามา
อ๋ออันนี้มันเป็นแค่รอยปูนใช่ไหม
เสือ
อ๋อนี่ไง
เสือตะลึงของเด็กของเด็ก
ถ้าล้างแล้วมันจะสะอาดสวยเป็นแบบนั้นเลย
ของเด็กของเด็ก
อันนี้เอาไว้ให้เอมิน้อย
ของเด็กนั่น
อ๋ออันนี้เป็นโถชักโครกของเด็กน้อย
ของเด็กน้อยห้องหนึ่งก็เป็นเด็ก
อ๋อ
หากันมากเลยห้องน้ำ
ห้องสองของสาม
ผู้ใหญ่ก็นั่งได้นะ
เอาไหนล่ะ
คืออันนี้เขาออกแบบดีมากเลยนะของเด็กต้องอยู่ริมซึมที่สุดอย่างนี้
ยาชิ เร็วเขาจะทดสอบ
ทดสอบมา
แล้วก็ของสบางคนนั่งชักโครกแบบนั้นไม่เป็นไง
พูดไม่เป็นนะใช่ไหม
นี่ ใช่บางคนเขาไม่ชิน
เอา
แม่อะไรมาหอมแท้
เดี๋ ยวเราขอเนี่ยเข้าห้องน้ำนะ
แตะจมูก
ฮะ นั่งแบบนั้นเหรอ
พอดีกับแอนเลย
ไม่ได้ นั่งแบบนี้ผิดวิธีใช่ไหม
นั่งได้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 
<laughs> พอดีเลย
ผิด
ผิด
ได้
ไม่มันเมื่อยไง
นั่งแบบนี้โลกไม่จำ
ถูกแล้วแอนนั่งแบบนี้แหละ
ถูกแล้วใช่ไหม FC จ้ากล้องอยู่ทางนี้กล้อง
ถูกแล้ว
อ๋อนั่งอย่างนี้ใช่ไหม
เออ
โอ้ มาถึงปุ๊บนั่งอย่างนี้เลยเนาะ
นั่งแบบนั้นเลย
แล้วก็ฉีดเลยเนาะ
ฉีดเลย
ไม่เอาเดี๋ยวเหมือนป้าดา
ลองดูสิน้ำมาน้ำไหลไฟสว่างไหมลองดูสิ
ฮะ
ย่ามีทั้งหมดกี่ห้องเนี่ย
ไฟสว่างหรือเปล่า
ทั้งหมดมีกี่ห้องครับ
10 ห้อง
10 ห้องนะฮะ ห้องเด็กหนึ่งนะฮะ แบบนั่งสองนะฮะ แล้วก็
อุ้ยมัน
นะ แบบชักโครกเจ็ด
แบบนี้ คนบ้านนอกน่ะ ค่อยน่ะไม่เคย
ไม่เป็น ใช่ บางคนเขาไม่เป็น เขาต้องใช้แบบนี้ เออ
แบบนี้ถูกวิธีไหม
ไม่ถูก
แตก แตก
หัก
แตก อย่า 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 เขาไม่เหยียบแตก
อ๋อ คือ
มีสิทธิ์ที่จะหักได้
บางทีน่ะ
ผู้เฒ่า
ค่อยไม่เคย
จริง
ก็ต้องปีน เพราะเราเคยใช้แบบนี้เนาะ
สมัยค่อยทำงานอยู่ที่ห้างเหมือนกัน ไปเข้าห้องน้ำ อ้าว เห็นร่องรอยเลย <laughs> เขานั่งอยู่บนชักโครก
ก็เคย
เห็นรอยเท้า
แบบนี้ไง พอมาแบบนี้ เขาก็งงว่า เอ้ย ทำยังไงวะ ทำยังไงวะ
งอด้วยใช่ไหม
มันก็ต้องขึ้นแบบมันค่อยนี่แหละ
โอ้โห ส้วมเรียบร้อย ปูกระเบื้องยาแนวเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ชักโครกเรียบร้อย เดี๋ยว
นี่ FC เนี่ย พอล้างห้องน้ำจริง ๆ แล้วนะ ถึงจะเห็นสีกระเบื้องแบบนี้นะ นี่ สีที่ถูกต้อง อันนี้ยังมีคราบปูนอยู่
คือเรายังไม่ได้ทำความสะอาด
ใช่ เรายังไม่ทำความสะอาดนะฮะ
เสร็จเนาะ
ต้องให้ทุกอย่างเรียบร้อยก่อน ค่อย big cleaning ทีเดียว โอ้โห
ยังเนาะ ยังไม่
ยัง ยัง ยัง
คือห้องน้ำนี่จะเป็นห้องน้ำผู้หญิง ผู้หญิง ห้องน้ำผู้หญิงทั้งหมดเลย
ผู้หญิงทั้งหมดครับ ผู้ชายจะอยู่ส่วนต่อไปอีกฝั่งนี้นะฮะ
ผู้ชายใช้ห้องน้ำนู่น
น้ำไหลไป
อ้าวเหรอ
ใช่ ห้อง
ก็คือให้ผู้ชายใช้อันเก่านู้น
ใช่ อันนี้ผู้หญิงทั้งหมด
อันนี้ผู้หญิงทั้งหมด อ๋อ เข้าใจผิดนะฮะ ไม่ใช่เนาะนะครับ ไม่ใช่ต่อนะ
ห้องน้ำเด็กน่ารักนะ เนาะ
นึกถึงใคร
นึกถึงมินน้อย
เออ นึกถึงมินน้อย
เฮ้ย แต่ว่าจะมีเด็ก
เหมือนบ้าน
ฮะ
ต่อไปจะมีเด็กมาอีกนะ
จะมีเด็กเหรอ ใช่เหรอ
จริง
อ๋อ
เดี๋ยวจะมี
อ่ะ เดี๋ยว
เราลุ้นกัน
คุณผู้ชมนะฮะ ไหนๆ ก็ไหนๆ แล้วเนาะ
ฮะ เราจะมานั่งกินในห้องน้ำ
ก็ต้มมาม่ามาแล้ว
มา มา นั่งนี่เลย นั่งนี่เลย นั่ง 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 นั่งตรงนี้
อ่ะ ถือให้หน่อย อ่ะ
มา มา ลองดูสิ ขนาดค่อยยังนั่งทำงาน เจ้านั่งกินข้าวเลย
ลุงยังพาเรากินข้าวห้องน้ำ
เออ นี่แหละ
ลุงพากินข้างห้องน้ำที่เราทำงาน
ไม่ บางทีกำลังหิวข้าวนะ มันเกิดปวดท้องกระทันหันนะ
ไม่ เมื่อกี้เราอยู่ในครัว
เราก็ถือมาเลย ยกถ้วยมาเลย
ได้ยินเสียงฮือฮาฮือฮา
เออ
แทบไม่ทันเลยบอก
เออ รีบมา
ฮะ ทำไมน้ำไหลไม่หยุด
น้ำไหล
อ๋อ เข้าใจแล้ว
แซ่บหลาย
ฮะ
มันอร่อย
เสียงน้ำตกที่ไหน
เออ มีเสียงน้ำตกด้วยเหรอ
โอ้ ได้บรรยากาศเลยเสือ
โอ้ บรรยากาศนั่งกินเนี่ยดู
โอ้ นี่แหละค่ะ ถ้าสมมติว่า
เราจะทำแค่นี้ก็พอเนาะ
ฮะ
ทำแค่นี้ก็พอ ไม่ต้อง
น้ำมันไหลมาจากไหนก็ได้
ฮะ เอาแบบเย็นๆ เลยป่ะ
ไม่ต้องมีอะไรบังเลยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
ทำไงล่ะทีนี้
แล้วเวลานั่งทำงานต่างนี้นะ ไม่มีให้เห็น
ถ้าเสือพอได้อยู่นะ แต่มันเป็นเราเด้บาดทีนี้นะ ป้าไทยบ้าน
เออ
ถ้าเป็นเสือพอได้อยู่นะ
นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะ FC นะ
แต่ถ้าเป็นเราทำไงล่ะ
แปดยัง
นี่นะคะ ห้องน้ำนะห้องน้ำนี่
หลับตาใช่ไหม มาทีหลังคือแปดไว
ห้า
ห้องน้ำใหม่
แท้
ห้า
ท่านผู้ชม
ห้า
เออ
นี่ค่ะ
ย่า
อัปเดตล่าสุดอัปเดตล่าสุดเลยท่านผู้ชม
มีอันนี้ไม่มีที่บิดแบบนี้
สวยกว้างเลย
ไม่มีที่บิด
โล่งโปร่งสบาย
นะคะ
อ๋อ
เลยนะคะ
เดี๋ยวรอนะรอก่อนเนาะ
ที่กดน้ำ
อ๋อ มันกดข้างบน
นี่ค่ะห้องน้ำเด็กก็มีนะ
มันกดข้างบน
เฉพาะผู้หญิงนะคะ
คนละรุ่น
ห้องน้ำนี้นะ
น้ำมันเข้าตรงไหน
ค่ะเฉพาะ
มันคนละรุ่นกัน
เออ
คนละแบบคนละอย่าง
เออ มันกดข้างบนกับกดข้าง
น่าจะรุ่นที่เราอยากได้เหมือนกันมันอาจจะหมดสต็อก
เออ
ไม่เอาหลาย ๆ อย่างไง
อืม
บางคนไม่รู้จะกดข้างบนไง
เฮ้ย หรือว่าเราจะกินหมูกระทะฉลองห้องน้ำใหม่
ไม่ได้เลี้ยง
เฮ้ย
ไม่ได้เลี้ยงเซอร์ไพรส์
ฉลองได้มาอะไรนะจักรยานไฟฟ้า
เซอร์ไพรส์ของขวัญ เออ ถูกต้องเลย
ดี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 
ต้มไก่3 เดือนไหม
โอ้ย
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ
เอาอันนี้มันทำไมมีน้ำซึมแบบนี้อะ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ไม่ให้เขาลองฉีด
อ๋อน้ำมันค้าง น้ำที่เขาลอง
เขาลองฉีดเฉยๆไอ้ที่เป็นรอยคราบน้ำอ่ะไม่ได้เป็นอะไร
อ่า แค่เราเข้าร้อนๆเข้ามาหลบในห้องน้ำนี่ก็เย็นแล้วนะ
ไหนขอทำหน้าดีใจหน่อยสิ อ่ะขอทำหน้าดีใจหน่อยสิ
เดี๋ยวเราก็ ความดีใจนี่แหละตัวเราก็
ใช่เหรอ อยู่นิ่งๆหน่อย
อ๋อ
นะฮะก็
คนนี้ดีใจนะ
เป็นอัปเดตนะฮะการทำห้องน้ำล่าสุดนะในวันที่ 29 สิงหาคมนะฮะหลังจากที่ทุกท่าน
เสือ
นะฮะ
ตั้งแต่เราขนกระเบื้องมากี่วัน
คอยติดตามดูนะว่า
2 วันหรือ3 วัน
3
3 วันเนาะ
นะคอยติดตามดูว่าตอนนี้ห้องน้ำทำอะไรถึงยังไงยังไงก็นี่แหละนะฮะอัปเดตให้ทราบนะกันแบบนี้เลยนะฮะ
ขนกระเบื้องลงแล้ว
ร้อน
เดี๋ยวนั่งดูนะคะ
โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะ
1 ห้อง 2ห้อง 3 ห้อง 4ห้อง
อย่าลืมนะฮะ ฝากด้วยนะฮะ
ฝั่งละ5ห้องนะ
ฝากอุดหนุนสินค้าบริษัทมดอมโฮมซับจำกัดด้วยนะครับคุณผู้ชมนะฮะโดยเฉพาะน้ำ ปลาร้านะลุงป้าปลาร้านัวนะครับ1ขวด49ค่าส่ง30 6ขวดส่งฟรีนะฮะ230 12ขวด
การทำห้องน้ำ
450นะฮะส่งฟรีเหมือนกันนะก็ 0927947526 นะครับผมนะรวมถึงอาหารทะเลนะฮะรายกซีฟู้ด อาหารแห้งมาไว้ที่วังปูแล้วนะครับตอนนี้นะราคาสุดคุ้มนะฮะทุกแพ็คทุกชิ้น199ส่งฟรีตั้งแต่ชิ้นแรกเลยนะครับผมนะครับ